หลังจากกระทรวงมหาดไทยออกระเบียบวิธีการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ระบุว่าต้องเป็นผู้ไม่มีรายได้หรือมีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกำหนดและมีผลบังคับใช้แล้วทำให้หลายฝ่ายกังวลและเกิดความสับสนโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องใหญ่และต้องสื่อสารให้ชัดเจน
เรื่องเกี่ยวกับปัญหาสังคมสูงวัยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเหลื่อมล้ำในสังคมสูงวัยเนี่ยมันมีแต่ต้องเพิ่มงบมันไม่มีตัดงบใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่ต้องการชี้เนี่ยบอกว่ามีผู้สูงอายุสิบเอ็ดล้านคนใช้งบประมาณ เก้าหมื่น ล้านความท้าทายที่เป็นสังคมสูงวัยที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำอันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณที่จะต้องเพิ่มงบเพื่อที่จะสู้กับสังคมสูงวัยเทรนด์โลกมันเป็นแบบนั้นที่สภายังไม่ได้เปิดประชุมอย่างเต็มรูปแบบยังไม่มีกระทู้เพราะไม่งั้นเนี่ยผมส่งลูกพรรคผมถามกระทู้รัฐมนตรีอนุพงศ์วันพุธเนี่ยวันพฤหัสเนี่ยว่าตกลงแล้วเป็นยังไงใช้งบประมาณเท่าไหร่กระทบกี่คนทำไมไม่มีงบใช่ไหมแล้วจะใช้กฎเกณฑ์อะไรแล้วตกสำรวจไหมแล้วไอ้ความคิดที่ที่จะไม่ให้คนที่จะต้องตกหล่นแล้วไม่ต้องมาพิสูจน์ความจนกันเนี่ยไอ้ทั่วหน้าเนี่ยทำไมมันถึงได้ทำไม่ได้เพราะอะไรก็จะได้ให้ฝั่งเราเนี่ยเสนอ
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชี้แจงประเด็นข้อสงสัยของประชาชนที่ต้องสร้างความรับรู้ความเข้าใจสามประเด็นคือที่มาของการแก้ไขระเบียบกระทรวงมหาดไทยนั้นเกิดขึ้นจากในอดีตผู้ที่ได้รับสวัสดิการภาครัฐเช่นบำเหน็จบำนาญจะไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุทั้งนี้จะเป็นผู้มีรายได้น้อยไม่พอกับการดำรงชีพซึ่งเป็นการขัดแย้งกับพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหกและไม่สอดคล้องกับบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนั้นกระทรวงมหาดไทยจึงจำเป็นต้องปรับแก้ระเบียบให้สอดคล้องสถานการณ์ปัจจุบันให้ผู้มีรายได้น้อยได้มีโอกาสได้รับการช่วยเหลือเพิ่มเติมดังนั้นจึงไม่ใช่การลักไก่ออกระเบียบในช่วงรัฐบาลรักษาการแต่อย่างใดประเด็นผู้มีสิทธิ์รายใหม่ที่จะมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นั้นในขณะนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นฝ่ายเลขานุการยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ดังนั้นในระหว่างที่ยังไม่ได้มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพก็ยังได้รับเหมือนเดิมทุกประการไม่ต้องกังวลและประเด็นสุดท้ายยืนยันว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติและคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะพิจารณาโดยอยู่บนหลักการของความทั่วถึงและเป็นธรรม
ผมตอบไปแล้วนะครับว่าเขาจะออกมาอย่างไรรัฐบาลนี้คิดว่าคงไม่มีอำนาจที่จะไปทำนะเพราะมันผูกพันตามนโยบายผูกพันกับรัฐบาลใหม่เยอะใช้งบประมาณมากคงต้องรอรัฐบาลใหม่แต่อย่างไรก็ตามเราทำหนทางให้แล้วอยากจะทำแบบทั่วถึงเป็นธรรม ทั่วถึงอย่างเดียวหรือทั่วถึงเป็นธรรมด้วยจะมากจะน้อยทำได้หมดแต่ไม่ใช่รัฐบาลนี้เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่รับเงินอยู่รับการช่วยเหลือจากรัฐอยู่ตอนนี้ก็รับเหมือนเดิมคนที่พบใหม่หกสิบ เจ็ดสิบใหม่ก็รับได้ตามเกณฑ์เดิมไม่มีปัญหาก็ชี้แจงให้คนเข้าใจด้วยนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวว่า ผู้ที่ได้รับเบี้ยยังชีพอยู่แล้วยังได้รับเหมือนเดิมแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียมการว่าในอนาคตจะใช้งบประมาณอย่างไรเพื่อให้รัฐบาลใหม่สามารถดำเนินการได้ทันทีหากมีงบประมาณเพียงพอส่วนนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติกล่าวว่าในส่วนของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่มีนโยบายปรับลดเงินและเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเช่นกันเพียงแต่มีการศึกษาหลักการที่จะเพิ่มเติมให้สอดคล้องกับค่าครองชีพและภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ทางในการที่จะปรับปรุงเรื่องเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติคือหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วก็พันหนึ่งเนี่ยนะครับอันนั้นก็ยังไม่มีนโยบายที่จะไปเปลี่ยนแปลงมีแต่การศึกษาแค่เพียงว่าจะทำอย่างไรที่จะเพิ่มเติมเบี้ยผู้สูงอายุให้สอดคล้องกับภาวะค่าครองชีพเศรษฐกิจได้มากขึ้นซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องภายในที่ได้มีการพิจารณาศึกษาอยู่แต่เรื่องมติที่จะไปดำเนินการในการที่จะลดจำนวนผู้สูงอายุที่จะได้รับเบี้ยยังชีพยังไม่มี
ล่าสุดนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ยืนยันผู้สูงอายุรายเดิมที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวมถึงรายใหม่ยังได้รับการจัดสรรเหมือนเดิมจนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะมีมติออกมาอย่างไรก็ตามไม่อยากให้ผู้สูงอายุทุกคนตื่นตระหนกทุกอย่างยังเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยเดิมแม้จะมีระเบียบใหม่ออกมาแต่มีบทเฉพาะกาลบัญญัติไว้ว่าจะต้องเป็นไปตามมติของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ
สำหรับระเบียบของกระทรวงมหาดไทยที่ออกมาเนี่ยจริงๆเนี่ยนิยามในพรบผู้สูงอายุนั้นมีความเข้าใจที่แตกต่างกันได้นะครับทำให้จำเป็นจะต้องออกแนวทางนี่คือทำไมมหาดไทยถึงไปปรับแนวทางเพราะท้องถิ่นเขามีหน้าที่ดูแลผู้สูงอายุในแต่ละท้องถิ่นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ส่งผลกับผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้วในขณะนี้แน่นอนนะครับอันนี้ยืนยัน
อย่างไรก็ตามรัฐบาลเห็นว่าเป็นการแก้ไขปัญหาแบบพุ่งเป้าซึ่งต้องมองด้วยความเป็นธรรมและไม่ควรนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผดิตนาถขวัญแสนสุขรายงาน